หลังจากที่ทำเลเซอร์ Finescan ครบ 3 ครั้งเป็นที่เรียบร้อยกับที่คลินิกนีโอนะคะเครู้สึกว่าผลลัพธ์หลังทำทั้ง 3 รอบ คือประทับใจมากทุกๆรอบเลย เพราะว่ารู้สึกว่าผิวมันดีขึ้น มัน smooth ขึ้น หลุมสิวอะค่ะ มันดูตื้นแล้วก็เรียบเนียนขึ้น และที่สำคัญเลยนะคะ ช่วงที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เวลาพักฟื้นคือน้อยมาก แล้วก็ตกสะเก็ดเป็นรอยแดงน้อยมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวเคเคยทำเลเซอร์ Finescan ที่อื่นมา แล้วรู้สึกไม่ค่อยประทับใจ เพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างตกสะเก็ดเยอะ แล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นนาน แต่ที่คลินิกนีโออะค่ะ แทบจะไม่ค่อยเห็นรอยหลังตกสะเก็ดรอยแดงเท่าไหร่เลยค่ะ จะมีเล็กน้อยหลังทำทันทีอะค่ะ ก็จะแดง แต่ว่าหลังจากนั้นประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็จะค่อยๆดีขึ้น
มีความไม่มั่นใจที่ผิวหน้าตัวเองค่ะ เมื่อก่อนเคยเป็นสิวอักเสบตรงแก้มเยอะมากเลยค่ะ แล้วพอสิวหายมันก็ทิ้งหลุมสิวไว้ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่หนักใจมากๆ คือนอยมาตลอด ถึงจะแต่งหน้าหนาเท่าไหร่มันก็ยังจะสังเกตเห็นได้ค่ะ ก็เห็นว่าคุณหมอมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี แล้วก็เครื่องได้มาตรฐานค่ะ เลยทำให้เค้กมั่นใจค่ะ
คนไข้มารักษาด้วยปัญหาหลุมสิว ซึ่งจากการตรวจสภาพของหลุมสิวแล้วพบว่าหลุมสิวของคนไข้เป็นลักษณะที่เป็น rolling scar รีดแล้วเรียบเพราะฉะนั้นในเคสนี้การรักษาค่อนข้างที่จะมีพยากรณ์โรคที่ค่อนข้างจะดี เนื่องจากว่าผังผืดจะไม่ค่อยหนามากเท่าไหร่ ซึ่งในเคสนี้การรักษาก็ยึดหลักก็คือทำให้ตื้นกับทำให้เต็มทำให้ตื้นโดยการแต้มกรด TCA เพื่อจะละลายผังผืดบริเวณรอยหลุมให้ตื้นขึ้น ส่วนการทำให้เต็มจะเลือกใช้การยิงเลเซอร์ Finescan ที่จะยิงสำหรับรักษาสิวแล้วก็ตุ้นรอยหลุมให้กลับมาเต็มขึ้น ปกติเราก็จะทำทุก 3 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง